อ่าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนปั๊มยอดใจใน TikTok กันนะคะอ่านี่ มีเว็บมานำเสนอค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ กดสมัครสมาชิกวันนี้ได้เลยค่ะอ่ากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ หรือท่านใดมีบัญชี Google อยู่แล้ว สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Google ได้เลยค่ะ แต่อย่าลืมกดฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะแต่ทางเรามี user อยู่แล้ว ขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกค่ะ เพื่อลงชื่อเข้าใช้นะคะนี่กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยค่ะ หน้าตาเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้เรามาปั๊มยอดใจใน TikTok เนาะ เราก็กดไปที่ไอคอน TikTok ได้เลยค่ะ นี่ มาเลือกหมวดหมู่อีกทีนึง วันนี้เราจะเพิ่มหัวใจเป็นเพิ่มหัวใจราคาถูกแล้วกัน เพราะมันถูกจริงๆทุกคน อ่า มีให้เลือกเป็น สิบ ยี่สิบ รายการ หรือว่าเราจะเอาแบบไหน อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ อ่า อันนี้หนูขอเป็นตัวแรกก่อนแล้วกันเนาะ อ่า นี่คำอธิบาย รายละเอียดอะไรประมาณนี้มันจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เรามากันที่ตัวลิงก์นะคะ ตัวลิงก์คือเราให้เรากดไปที่ TikTok เรา นี่มันจะมีคัดลอกลิงก์ค่ะ กดไปที่แชร์ ถ้าในมือถือจะเป็นกดแชร์ แล้วจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ ให้กลับไปที่หน้าเว็บค่ะ วางตัวลิงก์ได้เลย ที่เรา copy มาเมื่อกี้ วันนี้หนูจะเพิ่มสักประมาณห้าร้อยแล้วกันค่ะ เอาห้าร้อยไปก่อนเนาะ นี่ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาที แต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงนะ ถึงขนาดนั้นละค่ะทุกคน ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ อ่า เราสามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอเราสั่งซื้อเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะเห็นแถบสีเขียว จะยืนยันว่าเราได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วเรียบร้อย อ่า ไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นอยู่นี่เลยแถบแรก ให้ให้ทุกคนจำรหัสออเดอร์ของตัวเอง ตรงนี้ให้ดีๆนะคะ นี่จำไว้ดีๆนะคะ อ่า อยู่ระหว่างการดำเนินการนะ อ่า พอไปถึงสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ มีช่องทางเติมเงินให้ทั้งหมด ห้า ช่องทางค่ะ พร้อมเพย์ True Money Wallet ซองอั่งเปา คริปโต แล้วก็ชิวเพย์นะคะ นี่ใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะทุกท่านสำหรับท่านใดอยากมีรายได้จากการใช้เว็บนี้ หรืออยากแนะนำเพื่อนๆแชร์ทริคต่างๆ กดไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ ให้คัดลอกลิงก์เราส่งไปให้เพื่อนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วหากเพื่อนคุณกดใช้ลิงก์ของเรา เรายังจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ หากและถ้าหากท่านใดมีปัญหานะคะ ให้กดไปที่ตัวช่วยเหลือค่ะ แจ้งปัญหาต่างๆได้เลยค่ะว่า เรา ต้องการ แจ้งปัญหาเรื่องอะไร และเลขออเดอร์ที่หนูให้จำไว้ข้างต้นนะคะ ให้กดวางตรงนี้ได้เลยค่ะ และพิมพ์ข้อความขอความช่วยเหลือแอดมินได้เลยค่ะ แนบไฟล์ได้ และอีกช่องทางหนึ่งคือ ไลน์ ค่ะ คลิกไปที่ไอคอน ไลน์ จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกน เข้าไปในช่องแชท ไลน์ นะคะ มีแอดมินรอตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สุดท้ายแล้วกดส่งตั๋วค่ะ โอเค ตอนนี้เรากลับไปที่หน้า TikTok นะคะ เห็นไหมยอดใจมันอยู่ที่ เก้า เนาะ ขออนุญาตกด refresh นะคะ นี่เห็นไหมทุกคนใช้เวลาไม่ถึง หก นาทีอย่างที่เว็บแจ้งเลย หนูใส่ไปแค่ ห้าร้อย เว็บแถมมาอีกร้อยกว่าๆทุกคนง่ายนิดเดียวเลยค่ะสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะอ่ะถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ได้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ ง่ายๆเลย สมัครใช้งานง่ายๆเลยค่ะ โอเคนะคะ หากมีอะไรมาอัปเดตอีก หนูจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ